สหรัฐอเมริการวมทั้งฝั่งสหภาพยุโรป ทำให้เกิดการตอบโต้เกิดขึ้นจากฝั่งสหรัฐอเมริกาเล่นงานทั้งทางฝั่งจีนและเล่นงานทั้งทางฝั่งรัสเซียแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วสิ่งที่สหรัฐทำอยู่ตอนนี้กลับกลายเป็น negative sum game ส่งผลทำให้ฝั่งสหภาพยุโรปยิ่งลำบากมากขึ้นในสถาน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศที่น่าสนใจฮะแน่นอนเรื่องของโควิด สิบเก้า เรื่องของวัคซีน เรื่องของปัญหานะครับที่เกิดขึ้นเป็นสงครามนะครับในยูเครนที่ลามเป็น ความเดือดร้อนเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกกำลังถูกจับตามอง นั่งไม่ติดนะไฟเซอร์ก็ปรากฏว่าโต้ข้อกล่าวหานะครับทดลอง ตัวกลายพันธุ์โควิด สิบเก้า แต่ไม่ปฏิเสธคลิปฉาวโดนปลอมตัว ลอกหลอกถาม ไฟเซอร์นะครับบริษัทยายักษ์ใหญ่แพร่ถ้อยแถลงต่อสาธารณชน นะครับปฏิเสธว่าพวกเขาไม่ได้มีความตั้งใจกลายพันธุ์นะครับ ไวรัสโควิด สิบเก้า ในความพยายามพัฒนาวัคซีนสำหรับ สายพันธุ์ดังกล่าวที่ไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นเองโดยธรรมชาติหลังถูกกล่าวหากำลังทำการวิจัยนะครับผ่านเทคนิค นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับไฟเซอร์ไม่ได้ยืนยันหรือปฏิเสธว่าบุคคลในคลิปอื้อฉาวนั้นเป็นเจ้าที่ระดับสูงของบริษัทหรือไม่ ถ้อยแถลงที่ถูกเปิดเผยออกมาหลังจากคลิปจากกล้องที่ซุกซ่อนโดยกลุ่มเคลื่อนไหว เป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางบน Twitter โดยในวิดีโอที่มีผู้เข้าชมกว่า ยี่สิบห้า ล้านวิวนับตั้งแต่ถูกแพร่นะครับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเป็นคลิปชายคนหนึ่งนะครับซึ่งอ้างว่าเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยพัฒนาของไฟเซอร์ ได้กล่าวอ้างต่างๆดูเหมือนว่าชายดังกล่าวจะถูกหลอกติดกับดักให้กับผู้สื่อข่าวนะครับที่ปลอมตัวมาและระหว่างนั้นได้กล่าวว่าไฟเซอร์กำลังวิจัยตั้งใจ นะครับ เรื่องของตัวกลายพันธุ์โควิด สิบเก้า เพื่อชิงการพัฒนาวัคซีนล่วงหน้าพร้อมเชื่อมันจะสร้างรายได้ให้กับบริษัทอย่างมหาศาล นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะสื่อจีน นะครับก็มีการนำเสนอ ประเด็นไฟเซอร์ถูกกล่าวหาทดลองโควิด สิบเก้า หวังโกยเงิน ใหม่ สื่อมวลชนของจีนออกมาชี้ว่าไฟเซอร์ เสี่ยงเผชิญหน้าหายนะนะครับด้านประชาสัมพันธ์ ด้วยผู้ชมจำนวนมากอาจเชื่อว่าไฟเซอร์กำลังสร้างโควิด สิบเก้า ตัวกลายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเพื่อเกยเงินจาก การขายวัคซีนหลังจากกลุ่มเคลื่อนไหวไม่แสวงหากำไร นะครับได้เผยแพร่คลิปวิดีโอฉาวนะครับอันเป็นภาพที่อ้างว่าผู้บริหารของไฟเซอร์ยอมรับ กำลังทำเช่นนั้นจริงแม้ผู้ผลิตยาสัญชาติสหรัฐอเมริกาแห่งนี้ออกมาชี้แจง ไม่ได้ทำการวิจัยนะครับหรือการกลายพันธุ์โควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ตามที่มีการกล่าวอ้างในลักษณะดังกล่าว ในขณะที่ จีนเตรียมกุมขมับฮะข่าวนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนเตรียมทำการตอบโต้ห้ามส่งออกเทคโนโลยี สหรัฐอเมริกาให้กับจีนนะครับโดยเฉพาะหัวเว่ยทั้งหมดระหว่าง ญี่ปุ่นเนเธอร์แลนด์มีแนวโน้มเนี่ยจะกระโดดเข้าร่วมขบวนด้วย สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสหรัฐอเมริกานะครับของประธานาธิบดีโจไบเดนกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาห้ามการส่งออกสินค้าเทคโนโลยีทั้งหมด ให้กับบริษัทหัวเว่ยของประเทศจีนอ้างเหตุผลกระทบเรื่องของความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก เกิดขึ้นระหว่างที่ญี่ปุ่นเนเธอร์แลนด์ถูกวอชิงตันล็อบบี้อย่างหนักนะครับและมีท่าทีมที่จะทำการคล้อยตาม เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจฮะราคาน้ำมันตอนนี้ก็ปิดผสมผสาน นะครับทองคำก็ปรากฏว่าปิดบวก นะครับดอลลาร์อ่อนค่าหุ้นสหรัฐอเมริกาดีดตัวก่อนจะมีการประชุมเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา ราคาน้ำมันปรับผสมผสานได้แรงหนุนจากข้อมูลที่บ่งชี้ถึงอุปสงค์พลังงานที่แข็งแกร่งในสหรัฐอเมริกาและดอลลาร์อ่อนค่า ปัจจัยหลังนี้ผลักทองคำเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกันขณะที่วอลล์สตรีทขยับขึ้น ก่อนหน้าการประชุมคณะกรรมการ กำหนดนโยบายนะครับเงินของสหรัฐอเมริกาหรือเฟด ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนก็จ่อที่จะกลับลำฮะจะมีการส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก ให้กับยูเครนหรือไม่ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาเผยว่าเขาจะพูดคุยหารือกับประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้ ในถ้อยคำร้องล่าสุดของยูเครนเกี่ยวกับอาวุธล้ำสมัยสำหรับนำไปปกป้องตนเองต่อต้านการรุกรานอย่างกับยูเครน จนถึงตอนนี้สหรัฐอเมริกาเป็นผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่ที่สุดของยูเครนและประเทศที่ถูกรัสเซียรุกรานใกล้ครบหนึ่งปีเต็มที่แล้วขณะที่พันธมิตรประเทศตะวันตกอื่นๆก็ส่งอาวุธให้กับเคียฟเช่นกัน ไล่ตั้งแต่ปืนไรเฟิลไปจนถึง ยานเกราะและปืนใหญ่ นะครับในขณะที่เอกชนรัสเซียตั้งค่าหัวรถถังล้ำสมัยที่ตะวันตกมอบให้กับยูเครนโดยจัดการได้รับรางวัลอย่างงาม บริษัทผู้ผลิตสารเคมีสัญชาติรัสเซียและนักแสดงชื่อดังในนามภาคธุรกิจพญาหมีขาว เสนอตกรางวัลอย่างงามแก่ทหารนายใดก็ตามที่สามารถทำลายรถถังประจันบาน ที่ผลิตโดยตะวันตก ซึ่งบรรดาชาติตะวันตกกำลังหนุนยูเครนเพิ่งรับปากจะมอบนะครับให้กับยูเครนเมื่อไม่นานที่ผ่านมา การเคลื่อนไหวเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาและเบอร์ลินอนุมัติส่งรถถังล้ำสมัยให้กับยูเครนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกำลังพลของรัสเซียที่ทำลายยึดรถถังลีโอพาร์ดทูนะครับของเยอรมนีหรือรถถังแอบรามของสหรัฐอเมริกาจะรับเงินรางวัลนะฮะซึ่งเขาระบุในถ้อยแถลงบนเว็บไซต์ของบริษัท ตามรายงานของสำนักข่าว อาร์ ที News ที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ ในขณะที่จีนจัดหนักปรับนะฮะ หกแสนสำหรับอินฟลูเอนเซอร์สาวนะครับทำคอนเทนต์เปิดพิสดารโซยนะฮะฉลามขาวหายาก อินฟลูเอนเซอร์สาวชาวจีนนะครับชื่อว่าฉีจื้อถูกปรับเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน หยวนหรือประมาณหกแสนบาท ในความผิดฐานล่วงละเมิดกฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่า จากซื้ออาหารประกอบนะครับรับประทานฉลามขาวตัวหนึ่ง ฉีจือนะครับเป็น นักสร้างคอนเทนต์จีนชื่อดังแต่ละคลิปของเธอมุ่งไปนำสัตว์ทะเลแปลกๆมาประกอบอาหารและคนไทยนิยมเรียกเธอว่าน้องอุ้มเนื่องจากมี บุคลิกแนวน่ารักมักจะนำสัตว์ที่เป็นวัตถุดิบสำหรับทำอาหารมาอุ้มโชว์อยู่เสมอซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่าถูกปรับไปถึง หกแสน เลยทีเดียว ในขณะที่เทสลางานเข้ารัวๆนะครับยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาเปิดการสอบสวนนะครับเรื่องของแอบอ้างเกินจริง ระบบขับเองอัตโนมัติ กระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกาได้เปิดการสอบสวนฟีเจอร์ช่วยขับของเทสลาของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าแห่งนี้ระบุในเอกสารการเงินที่มีการระบุไว้ในขณะที่สื่อมวลชนคาดว่าน่าจะมีการตรวจสอบคำกล่าวอ้างของเทสลาเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของระบบดังกล่าวท่ามกลางความกังวลความปลอดภัยของผู้ขับขี่โดยเฉพาะการขับขี่อัตโนมัติ ในขณะที่ไม่เอาสงครามผู้คนนับพันชุมนุมประท้วงในเยอรมนีนะครับต่อต้านการส่งรถถังและอาวุธให้กับทางฝั่งของยูเครน ผู้ประท้วงหลายล้านคนนะครับเดินทางประท้วงตามถนนต่างๆในเมืองนูเรมเบิร์ก ประท้วงต่อต้าน การส่งมอบรถถังลีโอพาร์ดที่ผลิตโดยเยอรมนีและอาวุธอื่นๆให้แก่ยูเครน ในวิดีโอพบเห็นบรรดาผู้ชุมนุมต่อต้านสงครามเดินขบวนพร้อมถือป้ายประท้วงขนาดใหญ่ ตีกลองนะครับและตะโกนร้องระหว่างมุ่งหน้า เรื่องของปฏิบัติกรรมกลางแจ้งวิถีแห่งสิทธิมนุษยชนนะครับในเมืองนูเรมเบิร์ก ฟานิวส์นะครับรายงานเรื่องนี้ ในขณะที่สหรัฐโวยรัสเซียนะครับละเมิดเงื่อนไขควบคุมนิวเคลียร์ด้านมอสโกฮืมอาจจะไม่ต่อสัญญาหลังปี สองพันยี่สิบหก สหรัฐอเมริกาออกมากล่าวหารัสเซียล่วงละเมิดเงื่อนไขสิทธิสัญญา New Star นะครับซึ่งเป็นข้อตกลงการคุมอาวุธ นิวเคลียร์สำหรับฉบับสุดท้ายระหว่างสองมหาอำนาจในยุคสงครามเย็น หลังจากที่มอสโกปฏิเสธไม่ให้สหรัฐอเมริกาเข้าทำการตรวจสอบนิวเคลียร์ในประเทศของตนเอง สนธิสัญญา New Star นะครับซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และต่ออายุอีก ห้า ปีเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด กำหนดให้สหรัฐอเมริกาและรัสเซีย ประจำการนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ได้ไม่เกินประเทศละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หัวรบ รวมถึงจำกัดจำนวนขีปนาวุธภาคพื้นดิน ขีปนาวุธที่ยิงจากเรือดำน้ำ และเครื่องบินทิ้งระเบิดที่จะใช้หัวรบนิวเคลียร์เหล่านั้นด้วย ปัจจุบันสหรัฐอเมริกาและรัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์รวมกันคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก นะครับแม้สหรัฐอเมริกาพยายามปกป้องสนธิสัญญาฉบับนี้ไว้แต่ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ทรุดหนักหลังเกิดสงครามในยูเครนทำให้ประธานาธิบดีโจไบเดนยากที่จะรักษาบรรลุข้อตกลงเพิ่มเติมกับทางฝั่งของมอสโกได้ ปิดตำนานอย่างเป็นทางการราชินีแห่งท้องฟ้า นะครับโบอิ้งส่งมอบเครื่องบิน เจ็ดสี่เจ็ด ลำสุดท้ายก่อนจะปิดสายการบิน ผลิตถาวร บริษัทโบอิ้ง ค่ายอากาศยานรายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาทำการส่งมอบเครื่องบิน เจ็ดสี่เจ็ด ลำสุดท้ายให้สายการบินขนส่งสินค้า Atlas Air นะครับ ซึ่งถือเป็นการปิดฉากยุคสมัยของเครื่องบินจัมโบ้รุ่นหนึ่ง ที่มีบทบาทสำคัญยิ่งต่ออุตสาหกรรมการบินของโลกมานานหลายสิบปีเลยทีเดียว ในเชิงปรากฏการณ์นะสิ่งที่น่าสนใจ ตอนนี้นะครับสหรัฐอเมริกากำลังฟาดงวงฟาดงา นะครับในเชิงงานวิเคราะห์คงเห็นว่าสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังแย่ลงฮะเฟดธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกากำลังจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยอีกแล้ว นะครับซึ่งการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยส่งผลกระทบไปทั่วโลกเพราะโดยส่วนใหญ่จะถือเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาตอนนี้ ในฝั่งของจีน นะครับรัสเซีย และก็ในฝั่งของแอฟริกา นะกำลังจะมีการเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกามากขึ้น เรื่อยๆตะวันออกกลางตอนนี้ก็ไปจับมือทางฝั่งของ รัสเซียและจีนมากขึ้น นะครับและพยายามผลักสหรัฐอเมริกาออกจากเกมหลังจากที่สหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปทำการรุกรานตะวันออกกลางเป็นสำคัญยุให้มีการแบ่งแยกประเทศ ล่าสุดก็ทำสงครามในซีเรียและก็อัฟกานิสถาน นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้นะครับสหรัฐอเมริกาฟาดงวงฟาดงาฮะตอนแรกจะไม่ส่งอาวุธให้กับยูเครนคราวนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนบอกจะไปทำการเจรจานะครับเพื่อส่ง เอฟ สิบหก นะครับให้กับทางฝั่งของยูเครน ซึ่งในเชิงงานวิเคราะห์และ เอฟ สิบหก เป็นเครื่องที่เก่าและโบราณมากนะครับแต่ยังคงค้างสต็อกอยู่ในสหรัฐอเมริกามากพอสมควร ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจ นะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็มีการบอยคอต นะครับพยายามจะเล่นงานรัสเซีย เรื่องของอาวุธนิวเคลียร์พยายามเล่นงานจีน นะครับเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ก็อ้างว่ารัสเซียทำผิดข้อตกลงสนธิสัญญา ที่มีการ ประจำการอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธมากกว่าที่มีการตกลงไว้กับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา นะครับขณะเดียวกันสังเกตให้ดีนะครับ ในฝั่งของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะประธานาธิบดีโจไบเดนก็มีการเล่นงานจีนนะมีการ จำกัด นะฮะระงับ การส่ง นะครับวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัยของฝั่งสหรัฐอเมริกา ไปให้ทางฝั่งจีนโดยเฉพาะแร่ควอตซ์ที่ใช้ในการผลิตชิป สมอง นะครับของรถไฟฟ้า เหตุนี้เกิดขึ้นมาจากนะครับ ตะวันออกกลางร่วมกับทางฝั่งจีนนะครับมีการจับมือกันอย่างเป็นทางการและมีการแถลงการอย่างเป็นทางการล่าสุด ก่อนหน้านั้นรัสเซียกับตะวันออกกลางโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียมีการร่วมมือกันโดยตั้งกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่ม โอเปก พลัส เป็นผู้กำหนดราคาน้ำมันใหม่ที่มีรัสเซียเข้ามาร่วมด้วย และพยายามที่จะโดดเดี่ยวสหรัฐอเมริการวมทั้งฝั่งสหภาพยุโรป ทำให้เกิดการตอบโต้เกิดขึ้นจากฝั่งสหรัฐอเมริกาเล่นงานทั้งทางฝั่งจีนและเล่นงานทั้งทางฝั่งรัสเซียแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วสิ่งที่สหรัฐทำอยู่ตอนนี้กลับกลายเป็น negative sum game ส่งผลทำให้ฝั่งสหภาพยุโรปยิ่งลำบากมากขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบัน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตริย์ตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคา ม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ